ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่14สิงหาในหัวข้อเรื่องที่มีซอว่าเมื่อเฮาบ่เข่าใจ และพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทาห่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโยบบทที่สองข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบพระธรรมโยบบทที่สองข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบก็ได้ปรากฏเรืองราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ แล้วมารซาตานก็หนีออกจากซ่องหน้าพระเจ้ายาเวไปและเห็นห้ยหางกายของโยบเป็นบาดแผลเต็มตัวโยบเป็นนังอยู่ใกล้ๆก,กองขีเทาและเอากระบ,บิ้งมอแตกคู่ตามเนื้อตัวตนเองเมียของโยบจึงว่าว่าเจ้ายัางจะซัดซื้อต่อพระเจ้าอีกบ่เป็นอย่างบดาพระเจ้าและตายเสียโยบตอบว่า เจ้าอย่าเว้าแบบบ่มีความคิดอย่างนี้แม่เมื่อพระเจ้าให้ของดีแก่เขาเขาก็รับเอาไว้เมื่อระองคงให้ความลำบากแก่เขาเขาจะจมทุกได้อย่างไรเธืองแมนได้รับความถูกทั้งหมดนี้ก็ตามแต่โยบก็บ่ได้เว่าวอย่างต่อสู้พระเจ้าเลย คอยบ่เข้าใจแผนการของพระองค์ค่อยมอบทั้งชีวิตให้กับพระองค์แล้วสิ่งนี้มาเกิดขึ้นกับคอยนี่เป็นข้อความที่ลูกชายทรงให้กับแม่ของลรวเมื่อความฝันที่จะประสบความสําเร็จในการเป็นนักกีฬาอาซีพต้องเปลี่ยนทิศท,ทางสัวขาวมีภายในพวกเขาเดที่บ่เคยประสบกับสิ่งที่บ่คาดคิดหรือความผิดหวังที่เห็นให้ความคิดของเขา ไปสู่ความตื่นตกใจและคำถามบว่าคนในครอบครัวตัดการติดต่อกันโดยบม่มีคำอธิบายสุขภาพที่ดีผัดสุดโสมลงบริษัทง่ายที่ประกอบการโดยบ่คาดคิดมีอุปติเหตุที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเกิดขึ้นท่านผู้ฟังที่เคารพในประธมโยบบทที่หนึ่งถึงบทที่สองได้บันทึกความโศกเศร้าและความสูญเสียของโยบว่าแบบค้นทั่วไปคือ หาจจะมีไผ่จากคนที่สมควรจะมีชีวิตท,ที่ปราศจากบัญหาแล้วคนนั่นก็คือโยบมีสายพูนึ่งสื่อวา่าโยบเล่านามาสการผัดเจ้าและสัตสื่อต่อผะองแล้วเป็นคนดีและระมัดระวังตัวโบหิดสัวในพระธรรมโยบบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งแต่ชีวิตบบได้เป็นไปตามที่เฮาต้องการเสมอไปชีวิตของโยบและของเฮาก็เซนกันเมื่อเมียของทาน แนะนำทานให้ดาพระเจ้าและตายเสียในบทที่สองข้อที่เสิ่งที่โยบว้ากับเมียเต็มไปด้วยสติปัญญาให้ความหู้และมอกับพวกเขาอีกด้วยเมื่อมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นบวาจะใหญ่หรือน้อยซึ่งเขาบ่อยากประเสริญในที่นี้บอกว่าเมื่อพระองค์ให้ของดีแก่เขาเขาก็หับเอาไว้เมื่อพระองค์ให้ควมลำบากแก่เขา เขาจะจมได้อยางไงถึงแมนได้หับความทุกทั้งหมดนี้ก็าตามแต่โยบก็บ่ได้เว่าอย่างต่อสู้ผระเจ้าเลยใน้อที่สิบท่านผู้ฟังที่เคารพโดยพรกกำลังของผระเจ้าขอให้เฮายังคงไหว้วังใจและยำเก่งพระองค์ถึงแมนพวกเขาว่าเข้าใจว่าพระองค์ทรงกำลังเหตเวียกใน่ามกกางความยากลำบากของเฮาแนวใด ก็ถึงเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังถูกฐานคิดและใครควรเบ่งน้ำกันว่าควมเสื่อในพระเจ้าของเจ้าถึกทดลองเมื่อใดพระเจ้าทรงไส้หอย่งเพื่อสวยให้เจ้ายัางคงย่ำเก่งพระองค์ในขณะที่ต้องประเสริญสถานการณ์ที่ยากลำบากและก็มาถึงสว่วงสุดท้ายของมานะประจำวัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วงใจกันอธิษฐานพระบิดาเจ้าโปรดส่วยข้าปรงให้วางใจและยกย่องพระองค์เมื่อข้าปรงโบสามารถเห็นความสวยเหลือหรือเข้าใจในแผนการของพระองค์ข้าปรงอธิษฐานโดยความเสือในนามซือพระเยซูคริสเจ้าอาเมน